สาวคนนี้สวยมากแต่ชอบกินหอยมากกว่ามัน เลยทำให้แฟนหนุ่มเหนื่อยเหมือนเครื่องเย็บ ใบหน้าของเธอยังคงไร้อารมณ์ ตอนม.5 เธอถึงค้นพบตัวตนที่แท้จริง ร้องไห้เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด เมื่อวานยังฝันอยากได้ดอกบัว แต่ตอนนี้กลับอยากกินหอยแครงจิ้มน้ำพริก มันหลอกหลอนจนเธอฝันถึงตอนนอน มือลูบไล้ปากร้องอ้อแอ เด็กสาวคนนี้จะต้องทำยังไงเพื่อปรับตัว เข้ากับตัวตนใหม่ เธอจะลุกขึ้นมาได้หรือปล่อยให้ชีวิตพัง อเดนเป็นนักเรียนชั้นม.5 วันนี้เธอออกจากบ้านช้าไปหน่อย เลยพลาดรถบัสไปโรงเรียน โชคดีที่ระยะทางปกติเลยทำให้อเดน ถึงห้องเรียนทันเวลา คาบแรกเป็นวิชาภาษาไม่มีใครลำบาก เพราะครูแค่ให้อ่านบทใหม่ ผลัดกันอ่านออกเสียง เพื่อนสาวอเมลีบอกอเดนว่า โทมัสตาหาเธอตลอดเลย ดูเหมือนคนที่กำลังตกหลุมรัก อเดนปฏิเสธเรื่องนี้ แต่ก็ยอมรับว่ามีใจให้เขาเหมือนกัน กับโทมัส ตอนเย็นที่โต๊ะอาหารบรรยากาศตึงเครียด ทุกคนกินเงียบไม่คุยกันเลย ก๋วยเตี๋ยวผัดเหนียวเคี้ยวยาก เคี้ยวนานกว่าจะหมดจาน ไม่มีกล้ามท้องก็เลยกล้ามตา เธอรีบเขียนความในใจลงในสมุดบันทึก แล้วก็นอนคว่ำหน้าหลับน้ำลายไหลเปื้อนที่นอน เช้าวันต่อมาได้บทเรียน อเดนรีบวิ่งขึ้นรถบัส โทมัสแอบนั่งใกล้ๆถามอเดนเกี่ยวกับหนังสือที่เธอกำลังอ่าน เรียกว่าเป็นเรื่องชวนคุย แต่อเดนพูดไปโทมัสก็ไม่รู้เรื่อง เพราะโทมัสชอบดนตรีพื้นบ้านคลาสสิก ทั้งสองคุยกันไม่หยุดตลอดทาง หัวเราะกันดูเข้ากันดีมาก ก่อนลงรถยังนัดเจอกันอีก พรุ่งนี้บ่าย 4 โมงที่สวนสาธารณะ เป็นครั้งแรกที่ออกไปกับผู้ชาย อเดนเลยแต่งตัวเรียบร้อยมาก แต่ช่วงนี้ผอมลงหน่อย ต้องคอยดึงขอบกางเกงบ่อยๆ ใกล้ถึงสวนสาธารณะอเดนสะดุดตากับสาววัยเดียวกันที่มีผม สีน้ำเงินสุดแปลก ตอนนั้นอเดนเหมือนถูกดึงวิญญาณไป ใจเต้นแรงมองไปมองมา เกือบถูกรถเฉี่ยวไปอีกนิด เธอตั้งสติแล้วรีบวิ่งไปหาโทมัสที่รออยู่ คุยกันได้ไม่กี่คำก็ต้องดึงกางเกงอีก เอาเธอเพื่อเพิ่มน้ำหนักไปกินของมันๆกัน ทั้งสองชวนกันไปร้านประจำสั่งขนมปัง2 ชิ้น โทมัสเผยตัวเองว่าเริ่มอ่านหนังสือเพื่อทำให้อาเดล ดีใจอย่างเห็นได้ชัดความรักดูเหมือนจะแทรกซึมผ่านทางท้อง นั่งอยู่ในโรงภาพยนตร์ โทมัสริเริ่มจับมือและจูบเพื่อนสาว อาเดลตอบสนองแต่สีหน้าดูฝืนและไม่เป็นธรรมชาติ คืนนั้นก่อนนอนอาเดลฝันถึงเรื่องบางอย่าง เพียงแต่ตัวเอกไม่ใช่โทมัส แต่เป็นสาวผมสีฟ้าที่เจอในสวน ที่เจอบ่ายวันนั้น ทั้งคืนนั้นอาเดลนอนกระสับกระส่ายด้วยความรู้สึกแปลกๆ นอนไม่หลับตาเลยคล้ำเหมือนคนอดนอน หนักมาก อาเมลีเห็นเลยถามอาเดลด้วยความสงสัย เมื่อคืนคงออกกำลังกายกับโทมัสทั้งคืน แต่อาเดลปฏิเสธด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ตอนเดินผ่านโทมัส เธอไม่แม้แต่จะคุยด้วยเลย ด้วยความสงสัยในใจ โทมัสมาหาอาเดล ถามว่าฉันทำอะไรผิดถึงได้ปฏิบัติแบบนี้ พูดพร้อมกับการกระทำ โทมัสจับมือแล้วสัมผัสที่หน้าท้อง รู้สึกอึดอัดแต่อาเดลยังคงนอนนิ่ง ครั้งแรกที่กินมันเผาแต่อาเดลไม่ตื่นเต้น กลับรู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่าง วันต่อมาเธอไปหา เพื่อนที่เปิดเผยว่าเป็นเกย์เล่าเรื่องที่เกิดขึ้น วาเลนไทน์ให้ความเห็นกับรา มึงก็ดูดีแล้วนะลูก สูบทงหลงให้หมดเพื่อสงบสติ อเดนหาโทมัสเพื่อบอกลา ไม่ใช่เพราะนอกใจแต่ฉันเป็นแบบนี้ เข้าใจหน่อยนะฉันชอบหอยมากกว่ามัน น้ำตาไหลยาวบนแก้มลาน โทมัสรู้สึกผิดหวังมาก แต่ก็ต้องยอมรับคำขอโทษและ กลับโรงเรียนกับอเดน เลิกเรียนกลับบ้านอเดนขังตัวเองในห้องร้องไห้สะอึกสะอื้น ดูเหมือนว่าเธอชั่วคราว ยังยอมรับตัวตนที่แท้จริงไม่ได้ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อเดนเริ่มสนใจเพื่อนผู้หญิงมากขึ้น เธอใส่ใจทุกคำพูด ทุกตัวอักษรในการคุยของกลุ่มเพื่อน และกลุ่มเพื่อนวิจารณ์อลิส อลิสน่ารักมากและมีส่วนเว้าสวยงาม คิดว่ามีคนที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน อเดนจึงถามเพื่อลองเชิง ใครจะคิดว่ากลุ่มเพื่อนยอมรับว่าอลิสคือคนในอุดมคติ ยังพูดชมเดลว่าน่ารักสวยงาม แล้วให้จูบแบบเป็นทางการแก่เธอ อย่างไรก็ตามความตื่นเต้นของอเดนดับลงในวันถัดมา เมื่อกลุ่มเพื่อนบอกว่า เรื่องที่คุยกันก่อนหน้านี้แค่ล้อเล่น ระหว่างเพื่อนๆ แต่ตัวเธอเองชอบดอกบัวแต่ต้องเป็นบัวที่มีก้านยาว ทำหน้าผิดหวังอเดนไปหาวาเลนไทน์บอกเพื่อนให้พาไปไหนสักที่ให้หายเบื่อ ใครจะคิดว่าเขาพาเดลไปที่ย่านเกย์ที่นี่เต็มไปด้วยคนที่ชอบฟันดาบแล้วเธอจะเล่นอะไรได้ล่ะ สุดท้ายอเดนเลยหนีไปที่บาร์เลสเบี้ยน และบังเอิญเจอสาวผมสีฟ้าอีกครั้ง เอ็มมานั่งข้างอเดนและชวนดื่มน้ำ แล้วแนะนำตัวว่ากำลังเรียน ปี 4ที่โรงเรียนศิลปะ ทั้งสองคุยกันอยู่ดีๆก็มีคนมารบกวน เอ็มมาจึงขอตัวกลับก่อน แต่เธอยังถามชื่อโรงเรียนของอเดลทัน วันถัดมาเอ็มมารอเดลหน้าประตู ทั้งสองเดินจากไปพร้อมเสียงซุบซิบจากกลุ่มเพื่อนที่อยู่ด้านหลัง ทั้งคู่หยุดคุยกันในสวนสาธารณะ เอ็มมาฉวยโอกาสวาดภาพอเดนในสมุด เพศเดียวกันเลยเปิดใจคุยกันได้สบาย ตอนแยกกันยังรู้สึกอะไรอาวรณ์วันต่อมาที่โรงเรียนอเมลีถามถึงสาวผมฟ้า กลัวเรื่องเพศของตัวเองจะถูกเปิดเผย อเดนเลยโกหกว่าพบเอ็มมาที่ร้านกาแฟ แต่อเมลีรู้เรื่องของทั้งสองแล้วว่าพวกเขารู้จักกันในย่านเกย์เพราะวาเลนไทน์เผลอปากเสียไปก่อน เธอยังคงซักถามอเดนต่อไป ทำไมถึงมีการรวมตัวกันแบบนี้ หรือว่าเธอเองก็เป็นเลสเบี้ยน อาเดลยังคงแก้ตัวว่าแค่มาดื่มน้ำ แต่คำพูดนั้นขาดความน่าเชื่อถือ เพื่อนบางคนสรุปว่าอาเดลเป็นเลสเบี้ยนทำให้เธอรู้สึกโกรธ และตอบโต้อย่างงุ่มง่าม บอกว่าเธอไม่แคร์ แต่จริงๆอเดลกังวลมาก เมื่อถูกโจมตีต่อเนื่อง เธอเสียสติและโจมตีกลับ วาเลนไทน์ต้องรีบมาห้าม พร้อมทั้งแนะนำว่าอเดลควรยอมรับตัวตนที่แท้จริง วันต่อมาอเดลยังคงคบกับเอมม่า และถูกพาไปที่แกลเลอรี่ศิลปะ นั่งบนสนามหญ้าทั้งสองคุยกันมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องความรัก ทั้งคู่ดึงดูดกันด้วยคำพูด สุดท้ายพากันกลับบ้านด้วยความใกล้ชิด นี่เป็นครั้งแรกที่อเดลรู้สึกเติมเต็ม ตอนนี้เธอยอมรับตัวตนของตัวเอง ไม่กี่วันต่อมา อเดลเข้าร่วมปิกนิกสำหรับคนรักเพศเดียวกัน เธอไม่ลังเลที่จะเปิดเผยความรู้สึก เอมม่ามีความผูกพัน เอมม่าชวนอเดลไปบ้านถือดอกไม้ในมือ อเดลรู้สึกกังวลมาก แต่เธอได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแม่ และพ่อเลี้ยงของเอมม่า ด้วยความยินดีอย่างมาก คืนนั้นพวกเขาจึงสนุกสนานกันอีกครั้ง วันรุ่งขึ้น อเดนกลับบ้านเพื่อเข้าร่วมงานเลี้ยงวันเกิดที่พ่อแม่จัดให้ เธอเต้นรำอย่างสนุกสนานกับเพื่อนและญาติ แน่นอนว่าเอมม่าได้รับเชิญด้วย แบ่งปันความสุขร่วมกัน อเดนแนะนำเอมม่าให้พ่อแม่รู้จัก ทั้งสองเป็นอาจารย์ปรัชญาเธอจึงกังวลมาก เพราะทั้งคู่อาจยอมรับได้ยาก หากรู้ความจริง มื้อค่ำดำเนินไปในบรรยากาศที่ตึงเครียดมาก หลังมื้ออาหารอเดนรีบพาเอมม่ากลับห้อง จัดระเบียบทุกอย่างให้เรียบร้อย ทุกอย่างเข้าที่อเดนถามแฟนสาวว่ารู้ตัวตนที่แท้จริงตั้งแต่เมื่อไหร่ เอมม่าเปิดเผยว่าตอนอายุ 14 เธอรู้ว่าเธอชอบผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย วันรุ่งขึ้นเอมม่าใช้เวลาทั้งวันวาดภาพ ภาพของอเดนในแบบที่เป็นตัวเอง ทุกเส้นสายละเอียดและเต็มไปด้วยความรู้สึก ความผูกพันเมื่อตระหนักว่าเธออาจถูกไล่ออกจากบ้าน อเดนเริ่มพึ่งพาตัวเองนอกบ้านตอนอยู่ที่โรงเรียนเธอรับสอนพิเศษวิชาภาษาให้เด็กประถม อย่างไรก็ตามอเดนมักรักษาระยะห่างจากเพื่อนร่วมงาน ทุกครั้งที่มีคนชวนไปสังสรรค์เธอก็อ้างเหตุผล ต้องกลับบ้านไปกินข้าว วันหนึ่งเอมมาจัดงานปาร์ตี้ที่บ้าน เพื่อเชื่อมโยงทุกคนกับศิลปะ อเดนก็เข้าร่วมด้วย และถูกแนะนำให้รู้จักเพื่อนที่กำลังตั้งครรภ์ลิซาโจอาคิมก็เข้ามาร่วมบทสนทนา เขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าอเดนเหมือนคนในภาพวาดของเอมมา ทั้งคู่ไม่พูดอะไรแต่ยอมรับในใจ เอมมาภูมิใจแนะนำอเดนว่าเป็นคนรักหนังสือ อนาคตจะเป็นนักเขียน โจอาคิม ตื่นเต้น บอกว่าจะเป็นผู้อ่านที่ภักดี บรรยากาศปาร์ตี้ทำให้อเดนรู้สึกดีใจ กับคนที่อยู่ในงานเธอไม่ต้องซ่อนเพศที่แท้จริงของตัวเอง หลังจากนั้นอเดนถูกนักแสดงที่มีความทะเยอทะยานเข้าหา ทั้งสองคุยกันอย่างสบายใจเรื่องความรัก งานเลิกอเดนช่วยเอ็มมาจัดเก็บบ้าน เธอชมว่าเพื่อนๆในงานดูมีระดับ ฉลาดหลักแหลมแต่ตอนนี้เอ็มมาดูเงียบขรึมอย่างแปลกประหลาด เธอเผยว่างานนี้ส่งผลดีต่อโจ อาคิม เขากำลังเป็นเจ้าของแกลเลอรี่ใหญ่สุดในรัฐ มีแนวโน้มว่าอาชีพของเอมมาจะรุ่งเรืองดั่งว่าวที่ลอยไปตามลมเอมมาก็แนะนำให้อเดนจริงจังกับการเขียน แต่อเดนกลับพอใจกับชีวิตปัจจุบัน คืนถัดมาอเดนได้รับข้อความเสียงจากเอมม่าแจ้งว่าจะพักอยู่ที่บ้านของลิซ่าเพื่อทำงานศิลปะให้เสร็จ อเดนรู้สึกเศร้าและไปพบเพื่อนร่วมงาน ที่พยายามทำความรู้จักเธอที่คลับ หลังเต้นรำพวกเขาแลกจูบกันอย่างดูดดื่มแต่แล้วอเดนหยุดและกลับบ้านไป ระยะห่างระหว่างเธอกับเอมม่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามเวลา เอมม่ามุ่งมั่นกับงาน จนไม่มีเวลาดูแลแฟนสาว อเดนจึงรู้สึกเบื่อและออกไปข้างนอกบ่อย คืนหนึ่งเอมม่ากลับบ้านเร็วกว่ากำหนด เธอบังเอิญเห็นอเดนถูกคนอื่นพากลับมา ถึงแม้เดนจะร้องไห้และแก้ตัวสารพัด แต่เอมม่าก็ยังไม่เชื่อและคิดไปเอง ว่าตัวเองถูกหลอกลวง เอมม่าซักถามต่อ แต่อเดนยังคงปฏิเสธอย่างแข็งขัน สุดท้ายเธอจึงตัดสินใจจากไปเพราะไม่อยากอยู่กับคนที่โกหก ในที่สุดอเดนยอมรับว่าเธอแอบไปกับคนอื่น แต่เป็นเพียงอารมณ์ชั่ววูบจากความเหงา อเดนรู้สึกผิดมากและขอโทษจากใจจริง แต่เอมม่ายังคงตัดสินใจบอกลากันทั้งสองจากนี้จะแยกทางกัน อเดนดำเนินชีวิตต่อไป ทั้งเรียนและสอนเด็กประถม เอมม่าทุ่มเทให้กับอาชีพ ประมาณ3 ปีต่อมาพวกเขาพบกันอีก อเดนยังคงอยู่คนเดียว ส่วนเอมม่ามีคนรักใหม่ชื่อลี อเดนถามแฟนเก่าเกี่ยวกับชีวิตคู่ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างถึงจุดสุดยอดได้ไหม หรือแค่พอผ่านไป เอมม่ายอมรับความรู้สึกที่มีต่ออเดน เมื่อก่อนเป็นสิ่งที่พิเศษมาก หลังจากคุยกันไม่กี่ประโยคทั้งสองกลั้นอารมณ์ไม่อยู่และเริ่มจูบกัน แต่เอมม่าก็หยุดตัวเองอีกครั้ง เธอบอกว่าเธอรักลี และไม่อยากเป็นคนทรยศ ถึงอย่างนั้นก็ยังเก็บภาพของอเดน ไว้ในมุมเล็กๆของหัวใจ การพบกันสั้นๆจบลงเช่นนั้น เหมือนครั้งก่อนน้ำตาของอเดนไหลอาบแก้มอีกครั้ง แล้วก็สะเทือนใจจนน้ำมูกไหลด้วย ไม่กี่วันต่อมาเธอไปบ้านเอมม่าเข้าร่วมงานนิทรรศการด้วยชุดสีฟ้า เป็นสีผมของเอมม่าตอนพบกันครั้งแรก เพราะเอมม่าต้องยุ่งกับแขกที่มาร่วมงาน อเดนจึงเดินเตร็ดๆอยู่คนเดียว เดินไปรอบๆ เธอบังเอิญเจอนักแสดงหนุ่มหล่ออีกครั้ง แซมอียาตอนนี้เขาได้กลายเป็นเศรษฐีอสังหาริมทรัพย์ การสนทนากำลังดำเนินไปอย่างสนุกสนานแล้วแซมอียาต้องไปเพราะมีเรื่องด่วน อเดนรู้สึกเคว้งคว้างเลยดื่มไวน์หมดแก้วแล้วหนีไป แซมอียาพยายามตามหา แต่อเดนออกจากงานนิทรรศการไปแล้ว ยิ่งกว่านั้นเส้นทางของทั้งสองคนตรงข้ามกัน ภาพยนตร์จบลงด้วยภาพอเดนเดินเงาๆคนเดียว ดูเหมือนเธอยังเข้ากับคนอื่นไม่ได้ กับคนรอบตัวจำไว้ว่าถ้าอยากให้ใครยอมรับคุณ คุณต้องยอมรับตัวเองก่อน วันนี้จบแค่นี้ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องด้วยนะ ขอบคุณทุกคน